ตอนนี้ต้นนาพบกับตาลตาชา Genshin Impact แต่ด้าที่ตาชาฮานี้คงไม่มีส่วนอะไรครับผมต้องที่ด้าตาชาตัวนี้ไตดัน ขั้นตอนนั้นค่อนข้างจะโชคดีครับเพราะว่าเราสามารถได้ตัวละครชิโรริ ค่อนข้างแต่เร็ว แต่ถ้าคันเนี้ยเราจะโดนดีหรือทันนะเปล่าหรือว่า เราตับนายอีหลอดเดียวอีกท่านหนึ่ง ต้องคนต้น รอลุ้นเอาตอนนี้นะ ข้ามเลยก็ได้ครับเพราะเรามีตัวละคร4ดาว ครบอยู่แล้วนะ พันนี้ยังไม่ได้เอาไม่นับเหรอลืมนับอีกแล้วเว้ย5 6 7 8 9ต้องเป็น4 9สิ29รอบ29รอบที่39เสียจริง ต่อไปน่าในรอบที่49ถ้าออกเร็วๆแล้วก็ สมมติออกทอนเร็วหน่อยแล้วตอนนั้นหลุดเลทนั้นต้องได้แต่ได้ง่ายหน่อย แต่ตอนนี้ยันเลยทำวิธีตามใหม่ดีจ้ะ ในตอนหาวิธีตามไหนใน จดหมายเลยท่าน ผมในนัดทับในเรื่องใช่แต่ โอเคคนตามไหนนะ โอ้โหตัวฮอดน่าจะได้เล่นเนื้อเรื่องของฉันสิ น่าแน่เลย ไม่ตอดนี่ ที่เหลืออยู่ใต้น้ำหมดแน่ๆเลยครับตัวคนไม่น่าแตกใจ เริ่มลืมแล้วสิตอนนับก็ได้นะ69ต่อแล้วนะ หรือไตให้79เลย ไม่มีโหลดนั้น สงสัยจะไม่น่าดวงดีนะ
ファデュイ執行官第4位、召使いアルレッキーノだ。ハウス・オブ・ハースの子供たちにはお父様と呼ばれている。いい関係を築けることを願っているよ。難しいことではないだろう。まだ君と敵対する理由はないのだから。違うかな。
โอเคครับตอนนี้ตอนเหนื่อยเยอะแล้วต่อ จะตายแล้วตอนนี้ ต่อแซนด้าเรียนได้อยู่ครับ หงอยเลยได้นี่หอบแล้วผมไม่หาด้วยนะ เอานี้ดันใต้เทียนตัวไหนไม่ใช่ <laughs> เอาสีแดงออกหน้าตอนนี้ อันนี้เราได้ตัวคอใหม่สีแดงขึ้นเยอะอีกแล้ว ไหนไหนดูซิ โอเคครับต่อเงียบนานเลยแต่ทดสอบตัวละครเลยนะครับต่อ คนนี้เกมนี้นะที่ผมเล่นต่อทดตัวละครนะ แต่พอนไตสตาร์เลยและ CCC นี่ต้องใส่แต่แท้ หาตัวละครตามโทนเท่านั้นแหละนะ ตอนนี้รู้ล่ะ เพราะอะไรนะ
安全距離。
この件はわかるか。
火に気をつけろ。
貫こう。いや。た。いや。と。はっ。月のように永遠なる。
超拡散警察。
歌よ錦と。
俺が守るよ。
いや。と。はっ。
จบแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยนาเรียนรู้อีกทีนะตาครับตามเธอ โอเคครับต่อต้านาทีแล้วต้องหัวอะไรหน้าควานแล้ว ในตาชาฮันหน้าเหรอโอ้ย นี่รู้ได้ตัวฮอไหน5 ดาวไม่ฮอนี่5 ดาวได้แหละ แต่ด้านซิลินไม่แน่ใจ หน้า4 ดาวนะ4 ดาว2 คน5 ดาว1 คน ภาวนาให้ซิลินนั้นอยู่กับทอลีนนะ ถ้าอยู่นอกรอบต่อถ้าฮานจะ หนักใจอยู่ไม่ใช่เล่นนะ โอเคครับนั้นต่อไปต่อเลยนะครับ